ส่วนทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนะคะได้ส่งมอบบ้านให้กับผู้ยากไร้ในพื้นที่ของอำเภอนิคมพัฒนาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา นายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นประธานส่งมอบให้ผู้ยากไร้เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบเอ็ด พรรษาจิตอาสามอบบ้านผู้ยากไร้ในพื้นที่หมู่ที่ แปด บ้านหนองหิน ตำบลมาบข่า อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง แก่ครอบครัวนางสมรจินดารัตน์อายุ หกสิบสี่ ปี ซึ่งประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไป เป็นผู้มีรายได้น้อย โดยก่อนหน้านี้ปลูกบ้านอาศัยอยู่ติดกับริมรางสาธารณะในที่ดินสาธารณประโยชน์ สภาพบ้านนั้นผุพัง มีผู้อยู่อาศัยรวม สิบเอ็ด คน เป็นเด็ก ห้า คน เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหารุกล้ำที่สาธารณะช่วยเหลือผู้ยากไร้ในพื้นที่ ศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอ ได้ขอรับการสนับสนุนเงินและทรัพยากรต่างๆจากผู้มีจิตศรัทธาในการก่อสร้างบ้านให้ และมีการส่งมอบบ้านพร้อมกับทะเบียนบ้านและพระบรมฉายาลักษณ์ให้กับผู้ที่ได้รับการรับมอบ ส่วนที่โรงเรียนระยองปัญญานุกูลจังหวัดระยองนายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นประธานในพิธีรับมอบถังเก็บน้ำบนดินขนาดความจุ ห้าพัน ลิตรจำนวน สิบ ถังจากกลุ่มบริษัทปตท.บริษัท เอส พี อาร์ ซี บริษัท เอส ซี จี ซี บริษัท เอส เอ็น ซี และบริษัท ยู บี อี โดยมีนางสุกัญญาวุฒิรัตน์รองผู้อำนวยการโรงเรียนระยองปัญญานุกูลจังหวัดระยองร่วมรับมอบเพื่อให้ครูบุคลากรและนักเรียนมีน้ำใช้อุปโภคบริโภคอย่างเพียงพอรวมถึงได้ใช้น้ำที่มีคุณภาพถูกสุขลักษณะ